คุณจะทำอย่างไร ถ้าลืมตาขึ้นมากลางป่าดงดิบ แล้วเจออสูรกายร่างยักษ์ ยืนค้ำหัวอยู่ เรื่องจริงจากประวัติหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ในค่ำคืนที่เงียบสงัด ร่างดำทะมึน สูงเทียมยอดไม้ ปรากฏตัวพร้อมกระบองยักษ์ หมายจะฟาดฟันท่านให้แหลกคามือ บรรยากาศตอนนั้น ความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่ท่านกลับไม่หนี หลวงปู่ใช้อาวุธเดียวที่มี คือสติและเมตตา ท่านเทศนาสวนกลับไปว่า กายเจ้าใหญ่โตน่าเกรงขาม แต่ใจเจ้าช่างเล็กและเร่าร้อนด้วยไฟนรก ด้วยกระแสธรรมที่เย็นฉ่ำ อสูรร้ายทิ้งกระบอง ทรุดเข่ากราบยอมจำนน นี่คือข้อพิสูจน์ว่า ความเมตตาคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในสามโลก อยากฟังเรื่องเล่าฉบับเต็ม กดที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วพิมพ์สาธุเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ